สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ 10 ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยจะพูดถึงตัว สมการสมดุล exergy นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นการมองการเปลี่ยนแปลง exergy ที่วิ่งเข้าออกระบบนะครับ ในรูปทั่วไปนะครับ ก็อย่างเดิมที่เราเคยอาจจะแยกเป็นระบบปิดระบบเปิดอะไรเงี้ยนะครับ เราจะลองมองให้มันเป็นรูปทั่วไป ซึ่ง ออกมาเป็นสมการ เบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในตัวเองเนี่ยในรูปทั่วไปในสักหนึ่งสมการ แล้วเวลาเราจะไปพิจารณาพวกกระบวนการ หรือวัฏจักรเนี่ย เราก็ใช้วิธีปรับรูปให้เหมาะสมกับแต่ละกรณีไป นะครับ ก็เหมือนกับที่เราเคยทำกับพวกสมดุลมวล สมดุลพลังงาน สมดุลเอนโทรปีนะครับ นี้เริ่มต้น exergy เนี่ยเราให้ความหมายมันว่าเป็นศักยภาพในการ ผลิตงานออกมาได้สูงสุด นะครับ ทีนี้ถ้ามวล หรือว่าสารทำงานหรือว่าระบบของเราอยู่ที่สภาวะใดสภาวะหนึ่งเนี่ย มันจะให้งานออกมาสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อ มวลหรือว่าสารทำงานของเราเนี่ย มันผ่านกระบวนการแล้วไปจบที่สภาวะที่เราเรียกว่าเป็น dead state นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนนิยามของ exergy เราก็เลยเขียนแบบนี้ครับ มันคือ ตัว ความแตกต่างของระดับพลังงานในตัวนะครับ เทียบกับ dead state งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรที่เราได้มาเทียบกับ dead state นะครับ แล้วก็หักออกด้วยส่วนที่เป็น unavailable energy คือส่วนที่มันอยู่ใต้ T0 นะครับ ใต้ T บรรยากาศนะครับ อันนี้เขียนในรูปที่เรียกว่าเป็น extensive property นะครับ ถ้าเราลดรูปให้มันเป็น intensive คูณอยู่กับมวลก็เขียนได้แบบบรรทัดที่2นะครับ เราก็เขียนให้ทุกอย่างมันเป็นตัวเล็กเป็นค่าจำเพาะไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะเขียนในรูปอัตรา เราก็เอาตัว เวลาเนี่ยไปหารตลอดสมการนี้นะครับ มันก็จะจัดรูปได้แบบนี้ นะครับ เอาเวลาไปหารตลอดนะครับ ทีนี้เราก็พักรูปนี้เอาไว้นะครับ ตัว เทอมที่เป็น E กับ PV เนี่ย เดี๋ยวเราจะจับรวมกันนะครับ แล้วก็เรียกมันรวมกันว่าเป็น enthalpy นะครับ อันนี้จริงๆเราก็รู้จักมาแล้วนะครับว่า enthalpy ก็คือ ตัว U บวก PV นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราเขียนให้มันกว้างกว่าเดิม คือเดิมเนี่ย enthalpy มันนิยามว่าเป็น U บวก PV ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เป็น E บวก PV เลย เพราะว่า ให้มันครอบคลุมตัวพลังงานจลน์พลังงานศักย์เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ไปหยิบตัว สมดุลมวล สมดุลพลังงาน สมดุลเอนโทรปีที่เรารู้จักอยู่แล้วนะครับ ตัวรูปทั่วไปของ สมดุลมวล สมดุลพลังงาน สมดุลเอนโทรปีเนี่ยมา ทดเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาตัว flow exergy ซึ่งเรานิยามขึ้นมาแล้วนะครับ มาพักเอาไว้ เราเอาทั้งหมดนี้ครับ เราเอาทั้งหมดนี้ แทนเข้าไปในสมการ สมดุล exergy นะครับ เราเอาทั้งหมดนี้ใส่เข้าไปในสมการ ที่ 10.46 เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราจะจัดรูปออกมาได้แบบนี้ นะครับ แล้วจัดรูปให้มันสวยงาม ขึ้นอีกทิศหนึ่งมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ครับ กลายเป็นสมการสมดุล exergy นะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปทั่วไปของสมการสมดุล exergy ซึ่ง เราจะนำไปใช้ในกรณีไหนก็ได้นะครับ จะเป็นระบบปิด ระบบเปิดที่เป็น steady state หรือ transient ก็ได้นะครับ เพียงแต่ลดรูปให้เหมาะสมแค่นั้นเอง ถ้าเป็นระบบปิดที่เป็น steady state นะครับ สมมตินะครับ มันก็คือวัฏจักรเนี่ยนะครับ เราก็แค่ตัดเทอมที่มันมีมวลเข้ามวลออกทิ้งไปนะครับ แล้วเราก็ เทอมที่เป็น by dt ทั้งหลายเนี่ย มันก็เป็นศูนย์ไปงั้นเทอมนี้ก็จะหาย เทอมนี้ก็จะหายนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ รูปนี้สมการนี้เนี่ยผมก็ไฮไลท์เอาไว้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น1ใน4สมการหลักในวิชา thermo ที่ผมเคยพูดถึงตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นวิชาเลยนะครับ ที่ว่าเราจะมีสมการอยู่ทั้งหมด 4 สมการคือสมดุลมวล สมดุลพลังงาน สมดุลเอนโทรปี แล้วก็สมดุล exergy นะครับ สองตัวแรกเนี่ยมันก็ใช้วิเคราะห์พวกกฎข้อที่ 1 ใช่ไหมครับ เรื่องสมดุลพลังงาน นะครับ สมการ สมดุลเอนโทรปีใช้ในการวิเคราะห์พวกทิศทางของกระบวนการหรือว่ากฎข้อที่ 2 ส่วนสมดุล exergy เนี่ยมันพิจารณา ในเชิงอุดมคติขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือดูว่า พลังงานที่เราเอามาใช้งานกันอยู่เนี่ย มัน มีการทำลายหรือว่าใช้ศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดเนี่ยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่ไหนนะครับ อันนี้มองในแง่คุณภาพละ นะครับ ทีนี้สมการรูปทั่วไปอันนี้เนี่ยถ้าเราจะอธิบายในเชิงที่เรียกว่าเป็นเชิงกายภาพหรือว่าในเชิงความหมายเนี่ยเราอาจจะมองได้อย่างนี้ครับ ทางนี้ทางซ้ายเนี่ยมันเป็นตัวการเปลี่ยนแปลง exergy ของระบบถูกไหมครับ มันก็จะเกิดจาก exergy ที่เข้าใช่ไหมครับ ก็เข้ามาในรูปความร้อนใช่ไหมครับกลับเข้ามากับมวล ลบด้วย exergy ที่ออกก็คือออกไปกับมวล แล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ exergy เนี่ยอยู่ๆไม่มีเกิดขึ้นนะครับ มีแต่สลายไปนะครับอันนี้หักออกด้วยเทอมที่เป็น exergy ที่สลายไปนะครับ เนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการ นะครับ งั้น exergy ที่เปลี่ยนเนี่ยก็เท่ากับ exergy ที่เข้านะครับ exergy ที่เข้ามาทางความร้อนกับเข้ามากับมวล exergy ที่ออกก็คือออกไปกับมวล แล้วก็ออกไปในรูปของงาน หักออกด้วย exergy ที่ถูกทำลาย เนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการนะครับ หรือจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือมองว่าเทอมนี้เป็น exergy ที่ถ่ายเทมาจากแหล่งความร้อน ตัวนี้ exergy ที่ถ่ายเทออกไปในรูปของงานนะครับ คู่นี้เป็น exergy ของกระแสการไหลของสารทำงาน ซึ่งทิ้งเอาไว้ให้ในกระบวนการนะครับ เพราะมันคือเอาเข้าลบกับออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นส่วนต่างก็คือส่วนที่ ค้างอยู่ในตัวระบบนะครับ แล้วส่วนนี้ก็เป็น exergy ที่ถูกทำลายไปเนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้นะครับ ส่วน ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เราเคยเห็นนะครับ ตัวความย้อนกลับไม่ได้เนี่ยมันสามารถคำนวณได้จาก T0 คูณกับ S gen ถูกไหมครับ ตัว exergy ที่ถูกทำลายมันก็เลยมีความหมายเดียวกันแหละครับ มันก็คือตัวเดียวกับความย้อนกลับไม่ได้ของระบบนั่นเองแหละนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ว่ารูปทั่วไปอันเมื่อกี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ในทุกกรณีก็แค่จัดรูปให้เหมาะสมเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้จักตัว รูปทั่วไปของสมดุล exergy เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถัดไป หัวข้อถัดไปเราจะพูดเรื่องประสิทธิภาพตามกฎข้อที่ 2 หรือว่า second law efficiency นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยมันคือ การเปรียบเทียบปริมาตรเปรียบเทียบประสิทธิภาพเนี่ยในเชิงของคุณภาพนะครับ หมายความว่า กระบวนการ 1-1 หรือระบบ 1-1 เนี่ยมันมีศักยภาพในการ ผลิตงานได้สูงสุดเท่าไหร่ แล้วจริงๆเราผลิตงานได้จริงๆเนี่ยเท่าไหร่ก็จับ2อันนั้นเทียบกันนะครับ งานที่ได้จริงๆเทียบกับศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดนะครับ งานจริงกับตัวนี้นี่คือศักยภาพในการผลิตงานสูงสุด ซึ่งจริงๆตัวนี้มันก็คือตัวงานย้อนกลับไม่ได้นั่นเองแหละ นะครับ ตัว reversible work นั่นเองแหละคือจะเรียกยังไงก็ได้นะครับ ผลต่างของ2ตัวนี้ก็คือความย้อนกลับไม่ได้ของระบบ นะครับ เวลาเราเขียนประสิทธิภาพของกฎข้อที่2เราก็เลยเขียนได้แบบนี้ครับว่าเป็นงานจริง หารด้วยงานย้อนกลับไม่ได้หรือว่า ตัว exergy ที่ตัวระบบมันได้รับมาจากทุกแหล่งนะครับไม่ว่าจะมาจากแหล่งความร้อนมาจากตัวกระแสการไหลของมวลเองนะครับ งานจริงก็เกิดจากงานย้อนกลับ ได้หักออกด้วยความย้อนกลับไม่ได้นะครับหรือจะเขียนงานจริงหารด้วยงาน จริงบวกความย้อนกลับไม่ได้ก็ได้นะครับจริงๆตัวนี้มันก็คือ งานจริง นะครับ แล้วหารด้วยงาน ย้อนกลับ ได้ นะครับก็แค่นั้นเองนะครับเพียงแต่ว่างานย้อนกลับได้ในบางทีเราก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นตัวศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดที่ตัวระบบเราได้มาจากทุกแหล่งนะครับทั้งจากแหล่งความร้อนแล้วก็ตัวกระแสการไหลของมวลนะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ที่เรามักจะเห็นบ่อยๆ เวลาเราวิเคราะห์เรื่องกฎ ประสิทธิภาพตามกฎข้อที่ 2 ก็คือกังหัน กับกลุ่มที่เป็นปั๊มกับคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว heat exchanger หรือว่าเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน ถ้าเป็นกังหันเนี่ยก็คือ เอาตัว งานจริง แล้วหารด้วยศักยภาพนะครับ เพราะว่า เราจะรักษา concept ของประสิทธิภาพไว้เหมือนเดิมนะครับ ว่าค่ามันจะต้องไม่เกิน100นะครับ เพราะฉะนั้นงานจริงที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะน้อยกว่าศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอางานจริงซึ่งน้อยกว่าตั้งแล้วหารด้วยตัวศักยภาพในการผลิตงานสูงสุด นะครับ ส่วนปั๊มหรือคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะกลับกัน งานจริงที่ใช้เนี่ยมันจะมากกว่าตัวศักยภาพที่ถูกทำลายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาตัวศักยภาพซึ่งน้อยกว่าเนี่ยตั้งแล้วหารด้วยงานจริงที่ต้องป้อนเข้าไปนะครับไอตัวประสิทธิภาพมันจะได้ไม่ได้เกิน100ส่วนเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยเวลาเราเทียบประสิทธิภาพ กฎข้อที่2เนี่ย เราจะเทียบว่า ตัว ของไหลสายที่เย็นกว่าเนี่ย มันรับศักยภาพไปได้เท่าไหร่ เทียบกับตัวศักยภาพของไหลสายร้อนที่มันจ่ายออกมานะครับ อย่าง heat exchanger เนี่ยนะครับ สมมติว่าเส้น 3 4 เส้นสีแดงเนี่ยเป็นของไหลสายร้อน ความร้อนมันก็จะถ่ายเทจากของไหลสายร้อนเนี่ยไปให้ของไหลสายเย็นก็คือเส้น 1 2 นะครับ ความร้อนก้อนที่ถ่ายเทมาจากสายร้อนเนี่ยมันมีศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดเท่าไหร่ เท่านี้ครับ m dot คูณกับศักยภาพ ใน flow exergy ของทางเข้าทางออกลบกันนะครับ คือตัวนี้มันมีศักยภาพตัวนี้ ออกไปแล้วอุณหภูมิลดลง ศักยภาพลดลง เพราะฉะนั้นส่วนที่ทิ้งค้างอยู่ในนี้เนี่ยก็คือบรรทัดล่าง นะครับ ทีนี้ตัวของไหลสายเย็นเนี่ยมันรับศักยภาพตัวนี้ไปได้เท่าไหร่ก็ หน้าทางเข้ามีศักยภาพเท่าไหร่แล้วครับ หน้าทางออกมันมีศักยภาพในตัวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ ท่อนบนนะครับ ซึ่งมันก็จะรับไปไม่ได้ 100% หรอกครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยเทียบว่าอ้าวศักยภาพที่ของไหลสายเย็นมันรับไป เทียบกับศักยภาพที่ของไหลสายร้อนมันให้ออกมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น concept ของประสิทธิภาพตามกฎข้อที่ 2 ก็คือตามนี้นะครับ เอาตัวงานจริงตั้ง หารด้วย เทียบกับศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดนะครับ อะไรเป็นตัวตั้งตัวหารก็แล้วแต่อุปกรณ์นะครับ ว่าค่าไหนน้อยกว่า ส่วนเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนก็มีวิธีมองอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมองว่า ของไหลสายเย็นรับศักยภาพมาเท่าไหร่ เทียบกับศักยภาพที่ของไหลสายร้อนมันให้ออกมานะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มอธิบายตัวอย่างการคำนวณนะครับว่า เรื่อง exergy แล้วก็ second law efficiency เนี่ยเวลาเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ